สวัสดีครับแอดมิน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง หกแปด ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Montri Klidthong ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถอติกคาถา Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu.
อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกยาสมาคตาอาคตมหอิมังธรรมสวยังทักขิตาเยปะอปราเชสังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังจุติตังอัตโนอุชุมะกังสุสารทีนานินิคะเหตวาอินทริยานิลักขติปติตติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหะจะไม่เมชาเตเรนเตจรันติสุทวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคเมสันติอวยภูมิงมหายามนุสสังเทหังเทวกายังปริภูเรสันติติ อัตโคอปภควาภิกขุอมันเตสิเยกุเยนะภิกขเวทัสสโสโลกาตุสุเทวตาสันนิปริตโหติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสเปภควันตานังอิตปรามเยวะเทวตาสันนิปริตาอเหสุงเสยยถาภิมายหัง เอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมเพภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาภิมายหังเอตาระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตายิสมิภิกขเวเทวกยานังนามานิเตสิสมิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสาธุ ตุนาทัสสตุกังมณิสุกโรทะภาสิสมิติเอวัมปเตติโกเปภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควะเอตทะโวจะสีโรกมนุกัสมิยถภูมาสทติจาเยศิลาคิริกับรังปหิตสสมาหิตาโพสุสิหาวลลีนาโลมหังสาพิสามุโนโอตาตนมสาสุทธาวิปัสสนานะ มานิวิลาพิญโยปัญจตเรยตวาวนิกปิลวัตเวตโตอมตยสถาสาวเกสาเลเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจตะอัปปมะคนุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมหุยานังอมนุสานาทัสนังอวเกนันตะมัคทคุงสหัสสังสหสสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทธสุงอปเกนันตามัคทคุงทิสาพยาปุยะอหุงตัญจสพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักมาตโตอมตเยสถาสาวเกสาเรสารเนระเตเทวกยาภิกันตเตวิชานาทภิกโวเยวหังกิตเยสมิกริหนุปโสตัสหัสสาวยขากุมาคปิตวัตวะอิติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสเสนโมทนามาภิกมุภิกุนัสสเปริวนังทัสหัสเหมวตายขานานัตตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสเสนโมทนามาภิกมุภิกุนังสเปริวนัง สาตากินทิสหัสสายขานันตตาวนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสเสนโมทนามาอภิกมุภิกุนังสเปริวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานันตวนีนานันตวนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสเสนโมทนามาอภิกมุภิกุนังเสวริวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสเสนโมทนามาภิกมุภิกุนังเสวริวนังภุมพิโรราชาไคโก เวปุลัสสะนิเวสนังพิโยนังสัตหสังยคานังปยุปยิปูปาสติภุมพิโรราชาไคโกโสภคะเสมิติงวนังภูริมันเจจิสังราชาตตระโตปัสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิติมโตโชติมโตวันนวันโตยสัสสินโมตนามาภิกมุภิกขุนังเสมิติวนังทักขินันจจิสังราชาวิรุโหตปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโมตนามาภิกมุภิกขุนังเสมิติวนัง ปัจฉิมันจจิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโมตนามาภิกมุภิกขุนังเสมิติวนัง อุตรัญจจิสังราชากุเวโรตปัสสติยคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสินโมตนามาภิกมุภิกขุนังเสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตโตทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังจิสังจตรเตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาตถารมานะอัทังสุวานิกวิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญญาณิกสทามายาคูเรนทุเวเรนภุวิภภูจวิวุโธสหจันทโนกามาเสโถจักินนุมันทุนิคันทุจะปะนาโทอุปมัญโยเทวสุโรจมาเทริจิตเสโนจักันตโพนะโลลชชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพรูสุริยวัจสะเอเตเจนเยจะราชโนคันสภา สหราชพิโมทนามาอภิกมุภิกุนังเสปเดวนัง อัตถเขาอัตถเขานาคานาภาสานาคาเวสาราสาหันจกากามรัตตลาอากูปยคาสหยาติพิยมุนาทัทธารัตถาจะอากูนาคายสัสสิโนทเอราวันโนมหานาโคโสปะคะเสมิติวนังเยนะคะราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสเตวนะมัจญปตาจิตราจุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตคานาชา นาคารมาราชานมาสีสุปันโนเขมะกสีพุทโธสานะหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตติอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวคสาเวปะจิติสุจิติจะปะหารโทนมุจิสหสัตตัญจาปริโปตนังสเพเวโรจนามกาสนาหิตวังพริงเสนังละหุปัตมาภะกมุงสัมโยธานิพันตเตภิกุนังเสมิติวนัง อาโปจะเทวาปเทวิจะเตโชวายโยตกะขมุงวรุณาวรุณาเทมาโสโมจะยสสะสหเมตตาการุณาอายิกาอาคูเทวยสสิโนทัตเตทัตตะกายสัพเพนานัตตวันหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทนามาภิกมุภิกุนังเสปติวนังเวนโทจะเทวาสหาริจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมกูปุรกิตานักขตนิปุรกิตวอาคูมันตวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปะคะโพลินทโททัสเตทัตตะกายาสัพเพนานัตตวันหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทนามาภิกมุภิกุนังเสปติวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมักสิขาริวะอริตกาจะโรชาจัม บุมมาพานิพาเสโนวรุณสหธรรมจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัตตกายาสเพนานัตตวานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสติโนโมทนามาภิกมุภิกุนังเสวเทวนัง สมนามหาสมนามนุสาสมุสมาคิตาปโตเสกาอาคูอาคูมโนวโตเสกาอาตโกหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสทัสเตทัสขะ ทัสเตเตทัสทาอากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโจจุติมันโตวันนวันโตยสเตนโมธนมาอภิกมุภิกขุนังเสปติวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสสหะ โอทาตกายหาปโมคาอาคูเวจาเทวาวิชคณาสัทธามัตตาหารกชามิสกาจะยัสสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสัพพวิสติทัสเสเตทัสสกายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสตินโมธนามาอภิกามุภิกขุนังเสปติวนังเขมิยตุจตายามากันตกาจะยัสสสิโนลัมพิตาภาโลมาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมาระติโนอาคูอัฏฐาคูปาละนิมิตาทัตเตเตทัตตกายาสเพนานัตตวนิอิทิมันโตโชติมันโตวันนวันโตยัสสตินโมธนามาภิกามุภิกขุนังเสปติวนัง สัทเทเทเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวเยวะอคันยุงเยจันเยจิสสหะปวุทธชมัก ทีลังโอกตินมานาสวังทักเขโมคตานังนาคังจันทังวะอาสิตะทิตังสุปรมาปรมโตจาปุตตะอิติมัสโสสหะสนังกุมโสสิโตจะโสปะคะสมิติวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปโนชุติมันโทพิสมาคายโยยาสสิโสทัสเสตอิสระอโกปเจกตวัติโนเตสัญจมัตโตอากาหาลิโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเสเวสพรามเกมาราเสนาภิกมิภาสกนะหสมันทิยังเอทากันตทะพันตทะลาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรทะ มาโวมุนจิตตโกจินังอิเตตตมหาเสนกนะหเสนังอเปสยิปนินาตระมหัญจะสลังกตวานเพระวังยถาปกุโสโกเมโคตนายันโตสวิทุโตตถาโสวจุตวติสังกุโสอัสยังวเตจันทสพังอภิญญายักววคิตวานังจักุมาตโตอมาตยสัทธาสาวเกสารเนระเตมาละเสนาภิกันตเตวิชานาทภิกโวเตจตะอัปปมะกนงสุตวาพุทธศาสนังศาสนังวิตะเลกิหิปะกมงเนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิสังคมาพยาติตายสตินโมตติสหภูเตหิสาวกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิทเทวานารยะปะเมสุราสุสิทธิประมาจะอินทาตกุโลกลาคัมภีรกกาสมุทพุตงคังคาจะพรหมชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินทินทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลเสเนเตนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจพุต กาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโลคาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทีนาคาสุรกุลคันทกชัยยะชัยยะคชคนนตุลงสุกะภุชงสีหพยคติปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขตายาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุธีนารีดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวิชัยยะชัยยะธรณีตะเล ตถาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังคราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณนะยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุระภุชเตชา ชยชยพรหมเมนทัคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสวังชยชยมเหสุโลฮาลุฮาลินเทวาชยชยพระมาสุรโขชยชยนาโควิรุหโควิรูปโคชันติมารวิ อินโทจะเทวะ อินโทจะเวนเตโยจะกูเวโรวรุณโนปิจะอาเควายโยปะชุนโหกุมาโลทัตตรัตโกอาสา อสะมเหเทวาสิทธิตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสภาชยลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปโลจะชยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชยุอุเคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถานะพระมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชยุอุเคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัย ตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชโยอุเคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชโยอุเคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชย ตถาพุทวันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชโยอุเคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอายังมรสะจปิมโตปราชโยอุเคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยมุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหิชยสุชยมังคะเรอปาราชิตปรังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุภาพตังสุหิติตังสุขโนสมุหุตโตจะตุเยตรังพระมจริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานังลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐทัตถาสุขิกาวิรุหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสสพะสัพเพปิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวอัสเวงฐาเนอธิกตาทิกายโยสตาโหตุ สุขิตาโหตุทัพพทาสักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุทินาสาสนังยากาจิปปทานะเตสังสัพเพปุเรนตุสมมโนลกายุตตกะเลปวัสตุวัสสังวสาวรหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหรติเจตวเนอนากะเป็นทิกัสสะระเมตตระโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติปทาเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสโสภควเอตตะโวจะอุปทวาวะภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจวติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวะอภิสเมตวะอติคติเทสติปัญญปิติเปทเปติวิวรติวิภจติอุตริกโรติสัพเพสังขาราอนิจจวติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจตวะอภิสเมตวะอธิคติเทติปัญญปิติปัญทเปติวิวรติวิภจติอุตริกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธมิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอาชิสัมพุชปิตวะอภิสเมตวะอาจิคติเทสติปัญญาปิติวิมันทปิติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติตอิธัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภ ภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาทิตังนานวะขเมยะนัมปติกังขิอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังเห็นอันตังอปมัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปโรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงอนแคลนแคลน ควรกำหนด อกพูนอาการเช่นนั้นไว้อันเชวะกินจามังโกชัญญามนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเราจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตังปิงโหรันตะตะมันทิตังตังเวภัตเตกรันโตสีสันโตอชิคเนติ มุนีอชิคเนเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจะเวคณะ สัมเพสังขาราอนิ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือเรื่องกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล้วมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสังแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปิโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายากายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาณุขันปราศจากวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิสเสสติจากนอนทับซึ่ง ปะทะวิงซึ่งแผ่นดิน กระลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์นี้มิได้อนิจตาวาจสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปอุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไประงบ สงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัสัพเพสัตตามนันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรณสุขจากมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายถ้าเทวหังมริสามิเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิกุสลังกัมมังสัพเพปิภเตติภตังปุญญังโนอนุโมทันตุสนันตุโพนโตเยเทวอาสมิงฐาเนอธิ ฐาเนอธิกตาธิกายุสาสตาโหนตุทุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพนักขัตยาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันเตมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันเตมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันเตมยะอิติภควา ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุ โพธิตาโสติงกเรเทนะมิหารมันทะเลเทราจามัตกานวกาจพิกโวสารามิกาธนปกิ ธนาปฏิอุปาสกาคมาจะเสสามิคมาจะอิสราสมรภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเตจตาตาอาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวนังปกิจเตสัพเพปิทุกขสักกเรนตุสังขยังหาตุเจรังตตังธโมธรรมัทธราจปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจริโนวุฒิสัมปปุยยามะธัมเมอริยปเปติเตปัสสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชโตกาเรเทโวปวัสตุพุทธิภาวายะสัตนังสมิชัน สมิทังเนตุเมธนิงมาเตปิตาจะอาตระชังนิจังละคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถาทุกขปัจจาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติทาติติยาทานังทัตันตุสัทธยะสีลังลังกตุสัพพทาภารณาพิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคถาโหนตุสัพพังสุมังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเจเชนะละกันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ